นิยายเสียง เรื่อง คนโปรดของจอมทัพ
ตอนที่ 27 ความวุ่นวายของนักกีฬา ผมมันพวกเห่อแฟนไม่เลิกจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลิกเห่อไอ้จอมได้วันไหนด้วย เพราะล่าสุดก็คือรีบแต่งตัวแล้ววิ่งมาหามันที่สนามบอลแทนที่จะลงสระ <sighs> เอ้า ไอ้โปรด ไหนมึงบอกว่ามึงซ้อมว่ายน้ำไง เออ แต่วันหลังค่อยซ้อม วันนี้ไม่ว่าง ผมตอบไอ้เชนไป ทำไมวะ ผัวเรียก คิดแล้วว่ามันต้องถามหาเหตุผล ขอกวนหน่อยเถอะ ไอ้เชนกับไอ้ธารหน้าเหวอไปเลย <laughs> เอ้า น้องโปรด ไม่ซ้อมว่ายน้ำเหรอ พี่วายโยที่มาคุมรุ่นน้องซ้อมบอลเดินมาถามอีกคน เพราะผมเองที่ไปขอพี่เขาลงแข่งว่ายน้ำ คือ เดี๋ยววันหลังผมไปซ้อมให้นะพี่โย วันนี้ขอพัก พักทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มต้นซ้อมเลยสักครั้งนั่นแหละ ทำไงได้ล่ะ แฟนงอแงอ่ะ คิดถึงแฟน ไอ้เตี้ย มานี่ดิ พูดถึงแฟน แฟนก็เรียก ไปดิ ผัวมึงเรียกแล้ว ไอ้เชนแซว ไอ้เหี้ย อย่าพูดดัง เดี๋ยวไอ้จอมมันได้ยิน ผมกัดฟันบอกไอ้เพื่อนเวร เล่นไม่รู้เวลา ขืนไอ้จอมรู้ว่าผมแอบเรียกมันว่าผัว ด่าผมตายดิ ยังจะกลัวอีกนะ ไอ้ธารซ้ำเติม เออ ไอ้ธาร กูเกือบลืม ไอ้ฟ้าฝากบอกมาว่าวันนี้กลับดึก ซ้อมหนักมาก ไอ้โปรด อย่าให้กูต้องเรียกซ้ำ โอ๊ย ไอ้ทัพเทวินหน้าหมามันเกรี้ยวกราดแง่ว ผมรีบวิ่งหางจุกตูดไปหามัน เอ๊ะ คนหรือหมา ใครให้มึงไปลงแข่งว่ายน้ำ กูก็ว่ายของกูประจำ ผมรู้ว่ามันคงห่วงผม เพราะเรื่องของปีที่แล้วนั่นแหละ กูไม่ให้เล่น ทำไมอ่ะ ถามทั้งที่รู้คำตอบ ไอ้จอมก็คงด่าแบบเดิมๆ ซ้ำเติมเรื่องเป็นตะคริวกลางการแข่งขัน จะไปแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นทำไม แก้ต่อหน้ากูคนเดียวก็พอแล้วมั้ง ไอ้สัตว์ มึงหวง มันหวงผมอะ แฟนผมมันหวงผม จับทีจะล้ม ไปถอนตัวเลยนะ มันเป็นกีฬา ทีกูยังให้มึงเล่นบอลได้ดิ ผมเอามือไพล่หลัง ก้มหน้ามองเท้าตัวเองที่กำลังเขี่ยดิน เขินกับเหตุผลที่จอมทัพไม่ยอมให้ลงแข่งว่ายน้ำไม่หาย มันไม่เหมือนกัน เตะบอลมันไม่ได้แก้ผ้า แต่ก็มีสาวกรี๊ด กูก็หวงนะ พอนึกถึงตรงนี้ผมก็จ้องหน้ามันทันที ใช่สิ ผมก็ต้องหวงมันเหมือนกัน ไอ้จอมยิ่งฮอตอยู่ด้วย มาเตะบอลกองหน้าแบบเนี้ย แฟนคลับเพิ่มขึ้นชัวร์ และที่มึงไปแก้ผ้าว่ายน้ำต่อหน้าคนอื่นอ่ะ กูหวงไม่ได้หรือไง <laughs> กูไม่ขำ หวงทำไมเล่า มันเป็นกีฬาไง จะเล่นให้ได้ใช่ไหม กูอยากเล่นน่ะ กูไม่อยากอยู่เฉยๆ พวกมึงก็เตะบอล ไอ้ฟ้าก็เป็นคทากร ไม่มีใครว่างเล่นกับกูเลย อยู่เฉยๆ ก็มาอยู่กับกู มาเฝ้ากู มาเชียร์กู มาแข่งคนละวัน กูดูตารางแล้ว กูไม่มีแข่งกูก็มาเชียร์มึงได้ ผมให้เหตุผล ยังไงผมก็อยากลงแข่งว่ายน้ำอยู่ดี เพราะโทรไปโม้ป้าป่ากับน้องปริมเอาไว้แล้ว ไอ้จอมถึงกับถอนหายใจ นะนะนะจอมนะ ให้กูเล่นนะ มึงจะเอาอะไรอ่ะ กูยอมหมดเลย กูอยากเล่นจริงๆ น้องปิมจะมาเชียร์กูด้วยอ่ะ กูอยากให้น้องภูมิใจในตัวกูอ่ะ มึงบอกน้องปิมแล้วเหรอ เออ บอกป้าป่าด้วย <laughs> เออ จะแข่งก็แข่ง ไอ้จอมยอมง่ายๆ ชื่อป้าป่านี่มันได้ผลจริงๆ ว่าที่พ่อตาเลยนะนั่น เย้ ผมดีใจกระโดดจุ๊บแก้มมัน ทำอะไร เดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหรอก คุณเขาว่า แต่หน้าแดงขึ้นมาจนดูตลก รักมึงนะ ผมอ้อน อือ กูจะไปซ้อมต่อแล้ว ไม่เห็นบอกหรอกกูบ้างเลย เดี๋ยวบอกคืนนี้ อยากฟังตอนนี้อ่ะ กูต้องไปซ้อมบอล เออ มึงจำไว้ แค่บอกรักมันยากมากเลยหรือไง ผมแกล้งเดินหนีงอนๆ โปรด กูรักมึงนะ เสียงหัวใจผมเองที่กำลังจะหลุดออกจากอก ไอ้บ้าเอ้ย เสียงดังทำไมเรา ตั้งใจซ้อมนะ เจอกันที่หอ อือ ผมโบกมือบายบายไอ้จอมที่ยืนเกาหัวแกรกๆ โปรด กูรักมึงนะ โปรด กูรักมึงนะ โปรด กูรักมึงนะ เอ๊ะ ไอ้ฟ้าไม่อยู่ แล้วเสียงใครเป็นคนที่สามวะ ผมหันกลับไปดู พี่เด่น ไอ้เหี้ย เอากับเขาด้วยเหรอ <sighs> กูพลาดอะไรไป ไอ้ฟ้าวิ่งหอบเข้ามาร่วมวง ไหนบอกซ้อมหนัก ซ้อมดึกมาได้ไง แวะมาหาพวกมึงก่อน เดี๋ยวไปซ้อมต่อ ไอ้ฟ้าบอก กูไปซ้อมบอลต่อนะ ไอ้คนตะโกนบอกรักทำท่าจะเดินหนี แต่ไอ้ฟ้าเรียกไว้ก่อน ไอ้จอม อะไร โปรด กูรักมึงนะ ผมกับไอ้จอมเอ๋อแดก ไอ้ฟ้ามันได้ยินได้ไง เหมือนจะเพิ่งวิ่งมา สาดอย่างพีค ไอ้ฟ้าไหนบอกว่ามึงพลาด ไปซ้อมกันต่อได้ละ พรุ่งนี้ก็จะนัดแข่งนัดแรก ถ้าแพ้นะอายยันเรียนจบ จอมทัพโวยวาย อายที่บอลแพ้ก็ยังไม่ทำให้อายเท่าตะโกนบอกรักกันเปล่าๆ แล้วเพื่อนได้ยินทั้งสนามหรอกมั้ง ไอพี่เด่น ไอ้เหี้ย ไม่มีแฟนก็อย่าพูดเยอะมึงอะ ใคร ใคร ใครไม่มีแฟน กูมี พี่เด่นหันไปโวยวายกับพี่กรณ์ เพื่อนรักที่เดินมาพร้อมกับไอ้ฟ้า ปีนี้คุณภาสกรเขารับหน้าที่คุมขบวนคทากร จริงเหรอ หน้าอย่างพี่มีแฟนด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยฟ้า มึงยังอยากเป็นอยู่ไหมคทากร กูจับหักแขนทิ้งแม่ง โอ๊ย โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ พี่เด่น พี่เด่น เจ็บเจ็บเจ็บ ผมกับไอ้จอมทัพใช้จังหวะที่พี่เด่นไล่ฟัดไอ้ฟ้า ส่งซิกให้แยกตัวออกไปคนละทาง ก่อนจะโดนแซวไปมากกว่านี้ วันนี้เป็นวันแข่งบอลนัดแรกระหว่างคณะการท่องเที่ยวของพวกเราและคณะนิติศาสตร์ บอกเลยว่างานนี้หมูมาก เพราะเราไม่เคยมีประวัติแพ้พวกนั้นมาก่อน และผมเองก็โดดซ้อมว่ายน้ำมานั่งเชียร์ไอ้จอมแบบติดขอบสนาม สู้ๆนะ เชียร์กูด้วยนะ เชียร์อยู่แล้ว แข่งเสร็จเดี๋ยวพาไปกินข้าว อ่ะฮะ ไปได้แล้ว คนอื่นลงสนามไปละ ผมไล่ไอ้นักบอลที่โอ้เอ้อยู่กับผมให้ลงสนาม ไอ้ฟ้า ฝากดูไอ้โปรดด้วย ฝากทำไมวะ มันไม่สบายเหรอ ไปเถอะจอม ไม่ต้องห่วงกู ถ้ามึงเตะเข้าอ่ะ กูจะตะโกนเชียร์ให้สุดเสียงเลย ผมกำหมัดขึ้นเหนือหัว เขย่าแขนอยู่ 2-3 ทีเป็นท่าประกอบ มึงคงไม่ได้เชียร์ถ้างั้นอะ ทำไมอะ วันนี้กูอยู่กองหลังไอ้ควาย เออ ไอ้ควาย ไอ้ฟ้าเอาบ้าง แหม ได้ทีเลยนะมึง ควายพ่อ กูด่าได้คนเดียว มึงก็ห้ามด่าไอ้เหี้ยจอม ผมยืนขึ้นเต็มความสูงที่มีอยู่น้อยนิด มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาชี้หน้าด่าไอ้จอมที่กล้าด่าผมว่าควาย ก็หยอก เดี๋ยวมึงจะเดินโดนตีนนะจอมทัพ ผมชี้มือลงไปที่เท้าไซส์39ของตัวเองที่ยกลอยขึ้นมาจากพื้นนิดหน่อย ไปดีกว่า สัตว์ กลัวเมียชิบหาย <laughs> อ้าว ไอ้ธาร เฮีย ไอ้ธาร หวัดดี แหม ไอ้คนไม่กลัวเมีย ไอ้ธารอยู่ในสนาม เออไง แล้วกูยกมือไหว้ใครวะ ก็ไม่รู้สินะ แต่ที่รู้ๆ มึงสองคนน่ะมีซัมติงชัวร์ๆ ผมคิดในใจ วันนั้นคณะเราก็ชนะคณะนิติศาสตร์ตามคาด หลังจากนั้นก็ว่างจากการแข่งขันไปอีกเป็นอาทิตย์ แต่นักกีฬาก็ต้องซ้อมทุกวัน รวมทั้งผมด้วย ที่เริ่มจริงจังกับการว่ายน้ำมากขึ้น เราเลยค่อนข้างห่างกัน แถมเราก็แยกห้องนอนกันไปโดยปริยาย ด้วยเหตุผลกลัวขาจะอ่อนของไอ้ทัพเทวินหน้าหมา ที่ผมรู้แล้วแหละว่ามันหมายถึงอะไร เฮ้ย ทะลึ่ง แชท ทัพเทวิน ปรานปวีร์ ทัพเทวิน ส่งรูปภาพ ใคร แค่เห็นรูปนั้นผมก็โมโหจนเลือดขึ้นหน้า ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร ทำไมไอ้โปรดถึงไประริกระรี้ใส่ขนาดนั้น ผมไม่รอให้ไอ้โปรดตอบ รีบกดโทรศัพท์โทรหามันทันที โปรด อ่านไลน์กู ผมตะคอกไปตามสาย ขอโทษนะครับ พอดีคนโปรดกำลังเตรียม มึงใคร มันเป็นใคร มารับโทรศัพท์ไอ้โปรดได้ยังไง แถมยังเรียกไอ้โปรดว่าคนโปรดอีกต่างหาก ผมเป็นเพื่อนคนโปรดครับ แล้วมารับโทรศัพท์ได้ยังไง ไอ้โปรดอยู่ไหน คนโปรดฝากโทรศัพท์ไว้กับผม เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่ามีคนโทรมา แค่นี้นะครับ ฟังเสียงจากฝั่งนั้นมันก็ดูไม่พอใจผมอยู่เหมือนกัน เพราะมันพูดเสร็จมันก็ตัดสายไปเลย ช่างสิ มายุ่งกับโทรศัพท์แฟนคนอื่นก่อนทำไม ใครโทรมาเหรอไทเกอร์ ผมเห็นแล้วว่าไทเกอร์รับโทรศัพท์ให้ผม เพราะเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนชุดเตรียมลงแข่ง เลยบอกให้ไทเกอร์รับให้ก่อน อ๋อ ไม่รู้อะ โปรดไม่เมมชื่อ จะดูไหม เบอร์093ปะ น่าจะใช่ อ๋อ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยโทรกลับ ผมบอกไป คงเป็นไอ้จอมโทรมาตามปกติ ตื่นเต้นไหม ไทเกอร์ถามยิ้มยิ้ม มากอะ แต่ขออย่างเดียว ขออย่าเป็นตะคริวเหมือนคราวที่แล้ว ใช่ ห้ามเป็นเลยนะ ปีนี้เราไม่ได้แข่ง ไม่โดดลงไปช่วยนะจะบอกให้ โหย ใจร้ายอะ จะปล่อยให้เราจมน้ำตายเหรอ ผมแกล้งตัดพ้อ ที่ผมรู้จักกับไทเกอร์ก็เพราะเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละที่มันว่ายน้ำมาช่วยผม สรุปเราเลยแพ้ทั้งคู่ ผมขอโทษมันใหญ่ที่ทำให้มันเดือดร้อนไปด้วย แต่มันก็ไม่เคยว่าอะไร เราเลยสนิทกันมาจนถึงวันนี้ ปากไม่ดี สู้ๆนะ คนโปรดทำได้ ไทเกอร์ยิ้มให้กำลังใจ นี่ถ้าผมเป็นสาวๆแล้วโดนมันยิ้มให้แบบเนี้ย ผมใจสั่นตายไปแล้ว คนห่าอะไร ทั้งหล่อทั้งอบอุ่น ขนาดผมไม่ได้สนิทหรือคลุกคลีกับมันมากอะ ยังรู้สึกว่ามันใจดีกับผมเลย พอรู้ว่าผมจะลงแข่งว่ายน้ำอะ มันก็มาคอยให้กำลังใจตอนซ้อม แถมยังมาเชียร์ตอนจะแข่งวันนี้อีก แข่งเอาสนุกสนุกน่า ขอแค่ว่ายน้ำไปถึงขอบสระไม่อายใครก็พอ ผมพูดตามที่คิด เพราะถ้าไม่ใช่กีฬาฟุตบอลที่เป็นหน้าเป็นตาของคณะ เพราะต้องแข่งรอบชิงชนะเลิศในวันปิดมหกรรมกีฬา กีฬาอื่นๆก็เป็นแค่สีสันประกอบ เลยไม่มีใครจริงจังอะไรมาก บางทีวันแข่งอะ กองเชียร์ยังไม่ถึง20คนด้วยซ้ำ เหมือนเล่นกันสนุกสนุกมากกว่า นั่นเพื่อนคนโปรดปะ ที่เป็นคทากรอะ ผมมองตามมือไทเกอร์ ไอ้ฟ้ากำลังเดินมาหา ไทเกอร์คงจะเคยเห็นผมอยู่กับมันบ่อยๆเลยจำได้ อ๋อ ใช่ มาเชียร์เราอะ เดี๋ยวไปหามันก่อนนะ ฝากกระเป๋าก่อนนะไทเกอร์ แข่งเสร็จเดี๋ยวมาเอา โอเคได้ แชท สีฟ้าทับเทวิน ไอ้ฟ้า มึงอยู่ไหน กูบอกให้มึงไปเฝ้าไอ้โปรด ทำไมไม่ไป อะไรของมึง โวยวายอะไรเนี่ย อยู่ไหน ก็อยู่สระว่ายน้ำเนี่ย ไอ้โปรดล่ะ กำลังจะแข่ง บอกมันมาคุยกับกู กูจะโทร ไม่ได้ไม่ได้ มันจะแข่งแล้ว ไอ้เหี้ย สีฟ้าส่งรูปภาพ อย่าบอกนะว่านั่นกางเกงว่ายน้ำมัน ผ้าถุงมั้งไอ้ห่า แม่งเอ้ย ใจเย็นจ้า กูหยอก มึงมาสนามบอลเดี๋ยวนี้เลย ฮะ แล้วคนโปรดล่ะ มาแข่งบอลแทนกู กูมีธุระด่วน เฮ้ย แล้วคนโปรด จะดีเหรอวะ มึงอยากแข่งไม่ใช่เหรอ กูให้โอกาสมึง 5 นาทีมาให้ถึงสนาม ครึ่งหลังกำลังจะเริ่ม เออ กูกำลังวิ่ง สีฟ้าจะไปไหน คนโปรดจะลงสระแล้วนะ ผมหันไปเห็นไอ้ฟ้ากำลังจะวิ่งออกไป รีบตะโกนเรียก ไปเตะบอล มึง สู้ๆ สู้ๆเว้ย สู้ๆ สู้ๆ ไอ้ฟ้าร้องวี้ดว้ายเหมือนคนสติหลุด ก่อนจะไปแบบไม่หันกลับมามองผมอีกเลย ไอ้จอมทัพล่ะ สีฟ้ามองหาคนที่เรียกตัวเขามาที่นี่ ถ้าโดนจอมทัพหลอกแล้วก็มีได้เคลียร์กันยาว ฟ้า เปลี่ยนชุดเลย วาโยโยนชุดประจำทีมมาให้สีฟ้า คราวนี้เขามั่นใจแล้วว่าได้ลงสนามแล้วแน่ๆ ธาร พามันไปเปลี่ยนชุด อีก2 นาทีจะเริ่มแล้ว เด่นตะโกนออกคำสั่ง ในใจนึกโมโหจอมทัพที่บอกว่ารีบไปธุระ แล้วทิ้งการแข่งขันไว้แบบนี้ มึงไหวแน่นะ เมื่อคืนก็แทบจะไม่ได้นอน เป็นห่วงกูเหรอ ห่วงควายมั้ง เดี๋ยวกูจะยิงให้มึงดูสักลูก ถ้ากูยิงเข้าอ่ะมึงจะให้อะไรกู คนตัวสูงฉีกยิ้มจนปากกว้าง ธานธีส่ายหน้ารัวๆ อย่างสีฟ้าน่ะเหรอจะเตะบอลเข้าโกล มึงวิ่งในสนามให้ครบ5 นาทีให้ได้ก่อน ธานธีว่า แล้วลากสีฟ้าออกจากห้องล็อกเกอร์เพื่อไปที่สนาม สีฟ้าเร็ว มึงอยู่กองหน้านะ กูจะลงไปแทนไอ้จอมกองหลัง ตอนนี้สถานการณ์คับขันเพราะไอ้ราเชนที่อยู่กองหน้าดันโดนอัดหน้าแข้งจนต้องเปลี่ยนตัวมาปฐมพยาบาล ภาสกรเลยตัดสินใจลงแข่งแทนจอมทัพ และให้สีฟ้าลงกองหลังแทนราเชน เพราะดูจากรูปเกมที่นำอยู่2 ลูกแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา ทีมไม่ได้อยากได้ลูกเพิ่ม ขอแค่ไม่ให้ฝ่ายนั้นทำประตูได้ก็พอ ได้เลยพี่ ผมยิง2 ลูกพอไหม เฮ้อ ไอ้เชน มึงรีบนวดยาเลยนะ กูให้อีก3 นาทีมึงต้องกลับมาลงเล่น ธานธีทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้า ราเชนพยักหน้าเห็นด้วย พวกมึงอะดูถูกกูเกินไปแล้ว
3 นาทีผ่านไป
เรียบร้อย ราเชนตะโกนลั่น เข้าเหรอ เตะเข้าเหรอ มัวแต่นวด ไม่ได้ดูเลย ใครเตะ ใครทำประตูได้อีก วาโยหยุดการปฐมพยาบาล หันไปมองในสนามบ้าง ไอ้เหี้ยฟ้า เอาละครับ ตอนนี้ฝั่งการท่องเที่ยวโดนเต็มๆ ไม่ได้โดนยิงเข้าประตูนะครับ โดนฟุตบอลอัดหน้าเต็มๆ จนล้มกลางอากาศเลยทีเดียว หน่วยพยาบาลเอาเปเข้าสนามด่วนเลยครับ เสียงพากย์ดังผ่านไมโครโฟน ทำให้ทุกคนเริ่มรู้สถานการณ์ มึงไหวไหม มึงห่วงกูเหรอ ดีใจจัง เปล่า มึงต้องลุกขึ้นวิ่งเพื่อให้ไอ้เชนเปลี่ยนตัวเข้า ไม่งั้นทีมเราจะเสียผู้เล่นฟรีไปหนึ่ง ไอ้ฟ้าโว้ย ลุกเร็ว ลุก กูจะลง ไอ้โง่เอ้ย สัก5 นาทีไม่ได้เลยหรือไง ราเชนตะโกนโหวกเหวกอยู่ข้างสนาม ขาคุณไหวแน่นะ อือ ไม่ไหวก็ต้องไหว หรือพี่จะลงแทนผมล่ะ ราเชนหันไปถามวาโยที่มองอย่างเป็นห่วง ผมว่าปล่อยให้ผู้เล่นว่างไปเลยก็มีประโยชน์ต่อทีมมากกว่านะ แน่ละ ปล่อยคนเจ็บวิ่งกะเผลกกะเผลกไปลงสนามไม่เห็นว่าจะได้อะไรขึ้นมา ไม่ต้องห่วงผมหรอก ไม่เจ็บขนาดนั้น ไอ้เชน เข้าเลย เข้าเลย เร็ว ธานธีตะโกนบอกเพื่อน วุ่นวายกันไปหมดเพราะไอ้ทัพเทวินหน้าหมาคนเดียว ก็แหม คนมีความรักก็ต้องให้โอกาสเขาหน่อยปั๊ม ใครก็ไม่รู้มารับโทรศัพท์แฟนแล้วแฟนยังใส่ชุดว่ายน้ำอีกอะ <laughs> นี่คืออะไร <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe นะ สรุปว่าเรื่องนี้น่าจะมีประมาณ 38 ตอนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า